สำหรับวันนี้มาไขข้อสงสัยกับโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพที่มีวงเงินกู้สูงสุดถึง 300,000 บาท เป็นการรวบรวมคำถามสำหรับคนที่ยื่นขอสินเชื่อแล้วไม่ผ่าน หรือว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากธนาคาร จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างและมีวิธีการแก้ไขอย่างไร วันนี้มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยในช่วงที่สถานการณ์ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ธนาคารออมสินได้ตระหนักถึงความลำบากที่ทุกท่านได้เจอ จึงได้เกิดโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อช่วยสร้างทักษะให้การอบรมความรู้รวมไปถึงส่งเสริมอาชีพ และให้มีโอกาสเข้าถึงเงินทุนมากขึ้น กับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ที่ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 300,000 บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในปัจจุบัน วงเงินกู้สูงสุด 300,000 บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง 3.99% นานถึง 5 ปี สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2565 หรือจนกว่าวงเงินโครงการจะหมด โดยเงื่อนไขจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด โดยมีหลายคนลืมวันนัด ซึ่งหากใครที่ได้สมัครโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพไปแล้ว แต่ว่าลืมวันนัดกับธนาคารจะสามารถตรวจสอบได้อย่างไรบ้าง คำตอบคือกรณีนี้แนะนำลูกค้าติดต่อธนาคารสาขาที่ท่านได้ทำการลงทะเบียนไว้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลค่ะ และสำหรับคำถามถัดมาคือยื่นเอกสารตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าปัจจุบันยังไม่มีการติดต่อจากธนาคาร ถ้าไม่ผ่านธนาคารจะมีการส่ง SMS แจ้งหรือไม่ คำตอบคือสำหรับมาตรการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เมื่อลูกค้าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ลูกค้าจะต้องติดต่อธนาคารออมสิน สาขาที่ท่านลงทะเบียนตามวันที่ระบุเพื่อกรอกข้อมูลและยื่นเอกสารในการสมัครสินเชื่อ กรณีวงเงินไม่เกิน 50,000 บาท ธนาคารออมสินจะส่งข้อความ notification หรือ SMS โดยการเปิดเมนูบนแอปพลิเคชัน MyMo ให้ลูกค้าเข้าทำรายการ กรณีวงเงินมากกว่า 50,000 บาท เมื่อติดต่อสาขาเรียบร้อยแล้ว ธนาคารจะติดต่อกลับอีกครั้งตามขั้นตอน ทั้งนี้สามารถสอบถามได้ที่ธนาคารออมสิน สาขาที่ท่านทำการลงทะเบียนยื่นกู้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ชี้แจงรายละเอียดสำหรับท่านค่ะ และคำถามถัดมาคือสมัครไปแล้วแต่ไม่ได้รับข้อความจากธนาคารออมสินสำหรับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ หากลูกค้าได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว กรณีวงเงินกู้ไม่เกิน 50,000 บาท แนะนำให้ลูกค้าติดต่อธนาคารออมสิน สาขาตามวันและเวลาที่ทำการลงทะเบียน หลังจากนั้นรอแจ้งผลอนุมัติผ่าน MyMo แล้วจึงดำเนินการตามขั้นตอนถัดไป สำหรับลูกค้าที่วงเงินกู้ตั้งแต่ 100,000 ถึง 300,000 บาท เมื่อผ่านเกณฑ์การพิจารณา ทางธนาคารออมสินจะมีการแจ้งผลการขอสินเชื่อ และนัดลูกค้าทำสัญญา แนะนำให้ท่านรอเจ้าหน้าที่สาขาติดต่อกลับค่ะ และสำหรับคำถามถัดมา คนที่ไม่เคยเป็นลูกค้าของธนาคารออมสิน กู้ไม่ผ่านใช่หรือไม่ คำตอบคือการพิจารณาสินเชื่อจะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ความสามารถในการชำระหนี้คืนของผู้กู้ ประวัติทางการเงิน เอกสารประกอบการกู้สินเชื่อ และข้อมูลที่ให้กับธนาคารออมสิน ทางนี้ลูกค้าสามารถสอบถาม หรือตรวจสอบหลักเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อกับทางคณะกรรมการสินเชื่อของทางสาขาที่จะทำการยื่นเรื่องกู้อีกครั้ง เพื่อทางคณะกรรมการสินเชื่อจะได้ทำการชี้แจงรายละเอียด และขั้นตอนการพิจารณาสินเชื่อให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ และคำถามสุดท้ายคือล่าสุดไม่สามารถลงทะเบียนได้สำหรับโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ โดยปัจจุบันนี้ธนาคารออมสินได้ชะลอการรับสมัครเบื้องต้น แนะนำให้ท่านรอการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage GSB Society หรือ www.gsb.or.th ค่ะ ซึ่งล่าสุดที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ได้แจ้งปิดลงทะเบียนชั่วคราวสำหรับสินเชื่อออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ เนื่องจากมีลูกค้าให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ธนาคารจึงขอตรวจสอบสิทธิลูกค้าที่ลงทะเบียน โดยจะแจ้งให้ทราบเมื่อเปิดให้ลงทะเบียนในรอบถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นการรวบรวมคำถามที่มีการถามเข้ามามากที่สุดสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้ที่ GSB Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 1115 หรือติดต่อธนาคารออมสินสาขาที่ท่านได้ลงทะเบียน เพื่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ